แล้วก็ลงอีกค่ะอีกคู่หนึ่งเดบิตดอกเบี้ยจ่าย ดอกเบี้ยจ่ายนี้ควรจะตั้งเป็นรายสัญญานะดอกเบี้ยจ่ายโตโยต้าวีโก้ดอกเบี้ยจ่ายเบนซ์ดอกเบี้ยจ่าย บี เอ็ม คือแยกเป็นคันๆเพราะว่ามันมีดอกเบี้ย โอ ดี ด้วยนะดอกเบี้ยจ่าย ดอกเบี้ยเท่าไหร่ดูที่ตารางค่ะ สาม เจ็ดสามห้าจุดสองเจ็ด สามเจ็ดสามห้าจุดสองเจ็ด เครดิตล้างดอกเบี้ยรอตัดที่เราเคยตั้งเอาไว้ออกตั้งแต่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนที่เราซื้อรถนะคะ ล้างออก
ล้างดอกเบี้ยรอตัดรอตัดบัญชีใช่ไหม
ใช่ค่ะล้างดอกเบี้ยรอตัดบัญชีออก ทยอยล้างออกทีละงวดทีละงวดไปถึงงวดสุดท้ายดอกเบี้ยที่เราเคยตั้งเอาไว้ก็จะหมดพอดี